แท้แดนวันนี้เรามากับของเล่นกันอีกเช่นเคย และเราก็จะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นเจ้า Bee นะครับ เจ้าผึ้งนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาท โอ้โอ้ย มันคู่กับเจ้านี่ครับ เต่าทอง ladybug
Bee.
มาเปิดดูกันเลยครับ แล้วเราจะเอามาวิ่งด้วย นี่ โอ้ ดูสิครับ งานสวยมาก นี่ นี่แบบเดี๋ยวนะ เปิดเปิดสวิตช์เลย เอ้ย ดูสิ ไปผ่อนวิ่งนะครับ ไป เฮ้ย เฮ้ย ไปเลย โอเค มาดูตัวอื่นๆบ้างที่เป็นแบบชนถอย
Duck.
อันนี้ก็ดัก แบบชนถอยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ชนถอยนะครับ เป็นเจ้า dolphin ปลาโลมานะครับ
Dolphin.
Dolphin มีลูกด้วย กินปลา ตัวนี้ก็ชนถอยนะครับ crab
Crab.
ปู นี่ตัวนี้สัตว์ดุร้าย Tiger เสือ ว้ามาแล้ว tiger
Tiger.
ไปแล้วครับเสือ ตัวนี้ก็ชนถอยอีกหนึ่งตัว sea lion เอ้ย ไม่ใช่ ใช่
Sea lion.
ใช่ใช่ sea lion โอเคครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนกดติดตาม ตรงนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย